สำหรับเนื้อหาใน ในเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เราแวะมานิดนึงนะครับก่อนหน้านี้เราทราบไปแล้วว่า ลักษณะที่ตามทฤษฎีอะตอมของโบเนี่ยอะตอมมันมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็อิเล็กตรอนมันอยู่ในชั้นพลังงานมันมีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้างนะครับ เรื่องนี้เราจะขอแวะมานิดหนึ่งเป็นเรื่องของ แบรก นะครับกฎของ แบรก หรือ Bragg's Law นะเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับอ่ะตรงเนี้ยที่ครูได้เขียนเอาไว้นะมันเป็นเครื่องมือที่ใช้เอาไว้อธิบายโครงสร้างของผลึก ทีนี้คำถามคือแล้วแล้วมันคืออะไรเนาะ ให้เข้าใจอย่างนี้ว่าไอ้สอง อี พี แรกที่เราเรียนกันไปเนี่ยนักเรียนจะพบว่าเราพูดถึงอะตอมแล้วเราก็พูดถึงอิเล็กตรอนเป็นหลักนะครับเรื่องนี้เราจะมาแวะพูดถึงอะตอมอีกครั้งหนึ่งแต่ในสิ่งที่เราจะพูดถึงอะตอมในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเนื้อหาที่เป็นของ อะตอมตัวเดียวอ่าเป็นยังไงนะครับนักเรียนลองนึกภาพอย่างนี้นักเรียนหลายคนคงจะรู้จักคำว่าผลึกกันอยู่แล้วเนาะว่าคำว่าผลึกมันลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับจริงๆภาพนี้ในหน้าแรกเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นแล้วอันเนี้ยนี่คือก้อนผลึก นะครับมันก็คือตัวประมาณเหมือนเม็ดเกลือนะครับถ้าเราเราซูมเม็ดเกลือลงมาให้มันให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยนักเรียนจะพบว่าโอเคมันจะมีลักษณะคล้ายๆประมาณนี้อยู่นะครับจริงๆลักษณะของผลึกถ้านักเรียนเรียนในวิชาเคมีเนาะมันมีรูปแบบของผลึกได้เยอะมากมายเลยนะครับแต่เราจะไม่ได้พูดแบบ แบบทุกแบบนะเราจะพูดผลึกที่ง่ายที่สุดคือผลึกที่มีลักษณะเป็นทรง ลูกบาศก์นะครับก็คือ สี่เหลี่ยมที่มันด้านเท่ากันทุกด้านนั่นแหละนะครับ ทีนี้สองคนนี้ที่นักเรียนเห็นอยู่เขาก็คืออ่าเป็นพ่อลูกเนาะตระกูลแบล็กนะครับเขาเป็นคนที่ค้นพบว่าเราสามารถที่จะหาโครงสร้างของผลึกได้นักเรียนอาจจะรู้จักโครงสร้างของผลึกกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนกฎของแบล็กกันนะ นักเรียนรู้จักเนาะว่าในธรรมชาตินะสมมตินักเรียนจะพูดถึงผลึกเกลือนะครับเกลือมันจะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่คือลักษณะของเกลือ ที่มันอยู่ในธรรมชาติจริงๆพอเราไปดึงมันมาสักอันไปเด็ดมันมาสักอันหนึ่งนะครับนักเรียนก็จะพบว่าผลึกของเกลือมันก็จะหน้าตาโอเคประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยนักเรียนพอทราบว่าโอเคถ้าเป็นเกลือเนี่ยไอ้ที่ง่ายที่สุดสำหรับเราก็คือโซเดียมคลอไรด์ถูกไหม คำถามก็คือว่า แล้ว ลักษณะของโซเดียมคลอไรด์เนี่ยภายในของมันมันมีลักษณะเป็นยังไงนักเรียนรู้ว่าคำว่าโซเดียมคลอไรด์ มันคือโซเดียม ที่แปะอยู่กับคลอไรด์ เนาะทีนี้พอมันเป็นโซเดียมที่แปะอยู่กับคลอไรด์ถ้านักเรียนเคยเรียนโครงสร้างของ ผลึกขึ้นมานักเรียนก็จะพบว่าโอเค ลักษณะโครงสร้างของเกลือหรือโซเดียมคลอไรด์มันก็จะมีลักษณะ หน้าตาประมาณนี้ นะครับโดยที่นักเรียนก็อาจจะพอทราบมาแล้วบ้างว่าโอเคไอ้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยอาจจะเรียกมันว่าคลอไรด์ นะครับส่วนไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย เราเรียกมันว่าโซเดียม แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ไฮไลท์สำคัญของเราเนาะ ไฮไลท์สำคัญของเราคือเขาดันมีการค้นพบว่า โครงสร้างผลึกที่มันออกมาเป็นแบบนี้ได้แสดงว่านักเรียนจะต้องทราบระยะห่างระหว่างอะตอมแต่ละตัว เออ นักเรียนจะต้องทราบระยะห่างของอะตอมแต่ละตัวไม่งั้นนักเรียนบอกไม่ได้หรอกว่าคลอไรด์จะต้องอยู่ห่างกับโซเดียมเท่านี้ และโซเดียมก็ต้องห่างกับคลอไรด์อีกตัวหนึ่งเท่านี้นะครับ ถ้าเราไม่ทราบระยะห่างเราเราคงบอกลักษณะของโครงร่างผลึกไม่ได้เนาะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่แหละพ่อลูกสองคนเนี้ย เขาดันไปค้นพบวิธีในการหาระยะห่างระหว่างอะตอมในผลึก นะครับ ระยะห่างระหว่างอะตอมในผลึกก็คือประมาณนี้ เขาสามารถรู้ได้ว่าอะตอมที่มันอยู่ติดติดกันเนี้ยมันมีระยะห่างระหว่างกันเป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราก็มองว่ามันคือระยะ ดี เนาะ เป็นระยะ อะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ทีนี้คำถามคือแล้วเขาไปรู้ได้ยังไงว่า ผลึกเนี่ย ระยะห่างระหว่างอะตอมของมันเนี่ยมีความกว้างมีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่นะครับเขาพบว่าเขาใช้หลักการของการยิงรังสีอะไรบางอย่างไปให้มันกระทบกับผลึก อ่าตามภาพนี้เลยนักเรียนลองดูนะ ภาพนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีเครื่องยิงรังสี แล้วก็ยิงไปแล้วให้มันไปกระทบกับผลึก นะครับพอมันไปกระทบกับผลึกเสร็จปั๊บมันก็จะเกิดการสะท้อนอะไรบางอย่างแหละแล้วก็ สะท้อนเด้งเข้าไปที่เครื่องจับรังสี ทีนี้ภายในเครื่องจับรังสีนี่แหละเขาก็จะไปลองไปสังเกตดูว่าลักษณะของ รังสีที่มันวิ่งมาตกกระทบอ่ะมันมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่า บริเวณของเครื่องจับรังสีเนี่ย เขาเจอว่าแสงหรือหรือรังสี X ที่มันวิ่งมาแล้วก็สะท้อนแล้วเนี่ยพอมันไปถึงเครื่องจับรังสี มันมีรูปแบบของการ เลี้ยวเบนอยู่นะครับมันมีรูปแบบของการเลี้ยวเบนทีนี้ถ้านักเรียนนักเรียนเรียนมาแล้วเนาะเรื่องของการเลี้ยวเบนของคลื่นโดยเฉพาะคลื่นแสงก็คือครึ่งเทอมแรกนะครับ ลักษณะของการเลี้ยวเบนคืออย่างนี้มันเกิดเป็นริ้วอะริ้วสว่างริ้วมืดริ้วสว่างริ้วมืดนะครับอ่ะครูเขียน mark ไว้นิดนึงนะ คำว่าเลี้ยวเบนคือมันจะไปเกิดลักษณะหน้าตาประมาณนี้บนฉาก อ่า สมมติว่านี่คือฉากเนาะ จริงๆฉากเนี่ยมันก็จะฝังตัวอยู่ในเครื่องจับรังสี X นี่แหละนะครับ สิ่งที่เขาค้นพบคือเขาค้นพบว่าบนฉากที่มันอยู่ในเครื่องจับรังสีเนี่ยมันจะมีแถบที่ออกมาเป็นแถบสว่าง อ่าตรงกลาง แล้วก็จะมีแถบมืดคั่น แล้วก็จะสว่างถัดไปต่อ แต่แต่ ลักษณะของการเลี้ยวเบนมันจะต่างกับการแทรกสอดเนาะ การแทรกสอดเนี่ยแถบสว่าง แต่ละแถบมันจะมี ความสว่างเท่ากันหมด แต่การเลี้ยวเบนเนี่ยไม่ใช่ การเลี้ยวเบนเนี่ยแถบสว่างตรงกลางจะสว่างที่สุดนะครับ แล้วก็แถบอื่นๆก็จะมืดลงมาหน่อยเนาะ จะมืดแบบเล็กๆลงมาหน่อย ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะของการเลี้ยวเบน นะ ตรงกลางสว่างสุด แล้วก็แถบข้างๆก็จะเริ่มสว่างน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะ เขาบอกว่ามันไปเจอรูปแบบของการเลี้ยวเบนแบบนี้ อยู่ ในบริเวณของเครื่องจับรังสี นะครับ อ่า มันไปเจอรูปแบบนี้ในเครื่องจับรังสี ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้โดยด้วยความที่เขาไปเจอเหตุการณ์เนี้ย เขาก็เลยไปสืบมาดูซิว่า เอ๊ะ แสงที่ยิงเข้าไปมันก็ยิงไปปกตินี่ มันก็เป็นลำตรงๆหนึ่งลำวิ่งไป ทำไมลำตรงๆเวลามันสะท้อนเสร็จปุ๊บ เวลามัน เด้งไปเจอกับเครื่องจับรังสีเนี่ย มันถึงแสดงเป็นลักษณะของการเลี้ยวเบนขึ้นมาได้นะครับ เขาก็เลยสงสัย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาก็เอามาลองคำนวณดูซิว่า เอ๊ะ มันมีลักษณะของการเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับ ให้นักเรียนนึกภาพอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูอีกสักครั้งนะครับ นักเรียนลองดูนะ เครื่องยิงรังสีก็จะยิงรังสีมาตกกระทบกับผลึก แล้วก็จะสะท้อนเข้าเครื่องจับรังสี มันจะเป็นไปตามภาพนี้นะครับ แสงหรือคลื่นรังสี X เมื่อกี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาจากโซนฝั่งนี้ แล้วมันก็จะวิ่งมาเป็นลำมา มาหลายลำเลยแหละนะครับ วิ่งมา แล้วมันก็มาตกกระทบชนกับ ผลึก จากนั้นมันก็สะท้อนแล้วก็เด้งเข้าไปที่เครื่องจับรังสี อ่า มาลักษณะมันจะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่านักเรียนลองนึกภาพเนาะ เวลาที่รังสีมันวิ่งมา เราจะสนใจอยู่สองตำแหน่ง รังสีมันวิ่งมาหลายเส้นแหละ แต่เราจะสนใจเส้นที่มันวิ่งมาปุ๊บ แล้วก็ เจอกับอะไร เส้นที่วิ่งมาปุ๊บ แล้วก็เจอกับ อะตอม ตรงนี้ตัวหนึ่ง นักเรียนนึกภาพนะ ตรงนี้คือผลึกเนาะ จะมีอะตอมอยู่เป็นหลายๆตัวเลยนะครับ แต่เราสนใจเส้นที่วิ่งมาแล้วตกกระทบกับอะตอมตัวนี้ แล้วก็สะท้อน อ่า เราสนใจเส้นทางนี้หนึ่งอัน ระหว่างทางตรงนี้อาจจะมีหลายตัวเลยที่วิ่งมาแต่เราไม่สนใจ เราสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือโซนด้านล่างที่วิ่งมาตกกระทบกับผลึกที่มันอยู่ลึกลงไปหน่อย แล้วก็สะท้อนนะครับ ตรงนี้ครูอยากจะให้นักเรียนเขียนเขียนเพิ่มเติมไปนิดนึงเนาะ ลากคลื่นไปให้มันเต็มเต็มให้มันไปถึงกับไอตัวฉากนะครับ อ่ะ ลากยังไงลากประมาณนี้นะ อ่า แบบแบบต่อคลื่นไปนะครับ อ่ะ ต่อคลื่นไปหน่อยเพื่อเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะจะได้เห็นอะไรบางอย่างเนาะ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ให้นักเรียนจินตนาการว่าไอ้ตัวปล่อยรังสีมันก็ออกมาเอียงๆแบบนี้นะครับ ไอ้นี่คือเครื่องปล่อยรังสีเนาะ แล้วก็เราอาจจะลากเส้นย้อนกลับไปนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตเส้นทางเดินเนาะ เส้นทางเดินของรังสีนะครับ จากเส้นบนที่สะท้อน เส้นล่างที่สะท้อน ถ้านักเรียนลองดูดีๆ นักเรียนจะพบว่าเส้นทางเดินของมันน่ะข้างบนกับข้างล่างมีความยาวไม่เท่ากัน เออ มีความยาวไม่เท่ากันยังไง อ่า เดี๋ยวครูขอลบสีตรงนี้นิดนึง นักเรียนสังเกตเนาะว่ามันมีความยาวไม่เท่ากัน สมมติเส้นทางข้างบนตรงนี้ อ่า เส้นทางข้างบนตรงนี้ ถ้าเทียบกับข้างล่างมันจะได้แค่นี้เองนะ ใช่ไหม ส่วนเส้นทางข้างบนฝั่งที่เกิดการสะท้อนแล้วเนี่ย ถ้าเทียบข้างล่างมันก็เหลือแค่ตรงนี้เอง สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นคืออะไร นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นทางเดินข้างล่างเนี่ย มันมีระยะทางที่มากกว่าเส้นทางเดินข้างบนอยู่ มากกว่าอยู่แค่ไหนก็นี่ระยะตรงนี้ที่ไฮไลท์สีชมพูเอาไว้ อ่า นี่คือระยะทางที่มันเยอะกว่านะครับ ทีนี้ประเด็นมันคืออะไร ประเด็นมันก็คือว่า แล้วไอ้ระยะทางที่เยอะกว่าตรงเนี้ยมันเยอะกว่าไปเท่าไหร่เนี่ยระยะตรงเนี้ยนะครับ วิธีการมองมองยังไง นักเรียนเรามองอย่างนี้ นักเรียนจะเห็นว่าฝั่งนี้มันมีลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยม อีกฝั่งหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะ แสดงว่าไอ้สองอันเนี้ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่มีลักษณะเหมือนกันนั่นแหละนะครับ อ่ะ ครูจะขอหยิบสามเหลี่ยมรูปนี้มา มาพิจารณานิดนึง เพราะเราต้องการอยากจะรู้ว่าระยะตรงเนี้ยมันยาวเท่าไหร่นะครับ เราอยากจะรู้ตอนนี้ เอาสามเหลี่ยมรูปนี้มาพิจารณาเนาะ เราจะพบว่าโอเค ถ้าสมมุติเราวาด ครูขอวาดให้มัน มันเอียงแบบดีๆหน่อยนะ อ่า นักเรียนลองลองพลิกรูปดูนะ ครูเอาภาพนี้มาพลิกเป็นภาพนี้ โดยยึดให้ด้านนี้ก็คือยาว d นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ แป๊บนึงนะ ระยะตรงนี้คือระยะ d อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเขียนให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบข้างบนก่อนก็ได้ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เห็นชัดๆขึ้นนะครับ อ่า สามเหลี่ยมเดิมมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีมุมตรงนี้เป็นมุมเซตาใช่ไหมอ่า แต่เราจะไม่ได้เอารูปนี้มาพิจารณา เดี๋ยวมันจะดูยากเกินไป ครูจะขอบิดนิดนึงนะครับ บิดให้นักเรียนมองเป็นภาพสามเหลี่ยมหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ มุมนี้คือมุมเซตา และระยะนี้คือระยะ d บิดรูปนะ อย่าตกใจนะครับ ตรงนี้แค่การบิดรูปปกติทั่วไป ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ด้วยความที่เราอ่ะสงสัยว่าไอ้ด้าน เอฟ จี อ่ะมันยาวเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวครูเขียน mark เป็นมุมไว้ก็ได้ว่าจุดนี้คือจุด O เนาะ แล้วก็ด้านล่างนี่คือด้าน F ตรงนี้คือด้าน G อ่า เราอยากจะรู้ว่าความยาวของ เอฟ จี เท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้มีอะไรยาก เรารู้ว่า ถ้าเราเอา เอฟ จี ส่วนด้วย D เอา เอฟ จี ส่วนด้วย D เนี่ย คือเอาข้ามส่วนด้วยฉากเนี่ย มันก็คือค่าไซน์เซตาไง ถูกไหม ข้ามส่วนฉาก เอฟ จี ส่วน D มันก็คือค่าไซน์เซตา แสดงว่า เอฟ จี หรือไอ้ด้านที่เรากำลังสนใจอยู่เนี่ย มันก็คือ d ไซน์เซตา จบ ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าไอ้ระยะที่เรากำลังตั้งคำถามกันอยู่เมื่อกี้เนี่ยว่ามันมันจะยาวเท่าไหร่นะครับ ไอ้ระยะที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าระยะ เอฟ จี ตรงนี้ มันกำลังยาวอยู่ก็คือ d sin เซตา ถ้าฝั่ง เอฟ จี ยาว d sin เซตา อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นด้านที่มันดูเหมือนจะยาวเท่ากัน มันก็ต้องยาวด้วย d sin เซตาด้วยนะครับ มีอยู่สองด้านอย่างนี้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ดังนั้นถ้าเราซูมออกมาเราก็จะพบว่าเส้นทางของรังสีที่วิ่งข้างบน จะสั้นกว่าเส้นทางของรังสีที่วิ่งข้างล่างอยู่เท่าไหร่ ก็อยู่สองเท่าของ d sin เซตา นั่นก็คือ สอง d sin เซตา นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆนะ ระยะทางของเส้นข้างบน ก็คือเส้นนี้ เทียบกับระยะทางของเส้นข้างล่างก็คือเส้นนี้ ข้างบนจะสั้นกว่าข้างล่างอยู่นะครับทีนี้ด้วยความที่ข้างบนกับข้างล่างมันมีระยะทางในการเดินไม่เท่ากันแต่มันไปถึงฉากณตำแหน่งเดียวกันเนี่ย มันจึงเกิดเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าผลต่างของระยะทาง path difference น่ะที่ต้องเรียนเรียนไปในเรื่องแสงแล้วนะครับ นั่นก็คือ เอส หนึ่ง พี ก็คือเส้นทางข้างบน ลบ เอส สอง พี เห็นไหม เราเคยมองว่าถ้ามันเท่ากับ m lambda นี่คือเรากำลังพูดถึงการเลี้ยวเบนนะไม่ใช่การแทรกสอดนะครับ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เราจะพบว่ามันมีค่าเท่ากับ สอง d sin เซตา ไง เอามาจากไหน ก็ตรงนี้มันคือ d sin เซตา ตรงนี้คือ d sin เซตา ระยะของข้างล่างรวมๆแล้วมันยาวกว่าข้างบนอยู่ สอง d sin เซตา แล้วเราก็จับเท่ากับ m lambda นะครับ เราจะได้สมการมาแล้วหนึ่งสมการ ถามว่าสมการนี้เอาไปใช้งานยังไง ถ้านักเรียนเห็นสมการนี้นักเรียนจะพบว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายิงคลื่นหรือเป็นรังสีสักตัวหนึ่งเข้าไปเนาะเรารู้ว่าแลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ พอเรารู้แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ที่เหลือเราเราก็จะรู้หมดนะเราจะมีมุมในการยิงสมมติเรามี รังสีตัวหนึ่งยิงลงไปแล้วก็เราก็รู้มุมด้วยในการยิงนะครับ เราจะพบว่าถ้าเราเอาแลมด้าเราเอามุมเซตาเข้าไปแทนในสมการเราจะหาระยะ d ได้ ซึ่งระยะ d เนี่ยถ้านักเรียนมองมันคือช่องว่างระหว่าง อะตอมสองตัว ดังนั้นมันก็จะกลับไปตอบโจทย์เราได้แล้วว่า ระยะห่างระหว่างอะตอมเนี่ยเราสามารถหาได้ยังไง นะครับวิธีการก็คือตรงนี้นี่แหละ เนาะแต่สิ่งที่ครูอยากจะมาร์คให้นักเรียนทราบนิดนึงเนาะ สำหรับการเลี้ยวเบนเนี่ย การเลี้ยวเบนนะครับ แถบ สว่างโอ้ สำหรับการเลี้ยวเบนนะครับแถบสว่างกลาง ไอ้ตรงแถบสว่างกลางเนี่ยเขาจะแทน ตัว M อ่ะ เป็นหนึ่งนะมันจะต่างกับการแทรกสอดเนาะแถบสว่างกลางของการแทรกสอดเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N แล้วเราก็จะแทนมันเป็นเลขศูนย์ด้วยถ้าเป็นแถบสว่างกลางแต่ถ้าเป็นการเลี้ยวเบนแถบสว่างกลางต้องแทนเป็น หนึ่งนะครับตามสัญลักษณ์ประมาณนี้ จบเรียบร้อย ดังนั้นพอเวลาเราจะเอาไปใช้งานเราก็ต้องดูว่า โจทย์เขาจะต้องบอกมาว่า คลื่นที่ปล่อยมาเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเท่าไหร่ มุมในการยิงมากน้อยเพียงไหนนะครับ แล้วเราก็จะพอหาระยะ D ได้ นะอ่ะเราลองไปทำโจทย์กัน มีตัวอย่างอยู่ข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้นะเขาบอกว่าเมื่อใช้รังสี X ขนาดความยาวคลื่นคือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้าสองสอง นาโนเมตรนะครับ สะท้อนจากผลึกโซเดียมคลอไรด์ในการทดลองสังเกตได้ว่า มีการเลี้ยวเบนลำดับที่หนึ่ง มาร์กไว้นิดนึงนะ สำหรับการเลี้ยวเบนเลี้ยวเบนลำดับที่หนึ่งก็คือแถบสว่างกลางนั่นแหละนะครับ การเลี้ยวเบนลำดับที่หนึ่งตรงนี้ คำถามก็คือว่าเราจะแทน m เป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องแทน m เป็นหนึ่งเนาะ อ่า แล้วเราก็ยิงไปด้วยมุม สามสิบ องศาด้วย จงคำนวณหาระยะห่างระหว่างอะตอมในผลึก เนี่ย ครูมีภาพมาให้แล้วว่านี่คือลักษณะของอะตอมที่อยู่ในผลึก เราอยากจะรู้ว่าระยะห่างระหว่างอะตอมสองตัวเนี้ยมันห่างกันเท่าไหร่ นะครับ วิธีการทำคือเราก็ยิง รังสีมา อ่า รังสีมันก็จะวิ่งมาสองเส้นทางเนาะ อันนึงเราสนใจอันนี้นะครับ เส้นบน อีกอันนึงเราจะสนใจเส้นที่มันไปชนกับตัวด้านล่างนะครับ อ่า ประมาณนี้ เราจะมีสองเส้นทางที่ที่มันวิ่งอยู่นะครับ ซึ่งเราค้นพบแล้วว่าโอเค เส้นข้างล่างเนี่ยระยะทางในการวิ่งของมันจะมากกว่าเส้นบนอยู่เนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มุมในการยิงตรงนี้ก็สำคัญนะ มาร์กไว้นิดนึง มุมในการยิงคือมุมตรงประมาณตรงนี้นะ มันคือมุมเซตา เท่ากับ สามสิบ องศา มันคือมุมนี้ นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาอยากจะหาว่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยากอะไร เรามีสมการอยู่แล้วว่า สอง d sin เซตา มีค่าเท่ากับ m lambda ข้อนี้เข้าไปโฟกัสที่การเลี้ยวเบนลำดับที่หนึ่ง แสดงว่า m ก็เท่ากับหนึ่ง เนาะ อ่ะ ลองแทนค่าดูนะครับ สอง ตัว d นี่เรา ไม่ทราบเนาะ เราต้องการจะหา ส่วนค่า sin มันก็คือค่าของ sin สามสิบ องศา มีค่าเท่ากับ เอ่อ ตัว m ก็ต้องแทนเป็นเลขหนึ่ง ส่วน แลมด้าเนี่ย นักเรียนก็แทนเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง สามเก้าสองสอง เลยก็ได้ นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะ ครูขอเปลี่ยนเป็นเมตรก่อน แต่จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ นาโน สิบ ยกกำลังลบเก้า โอเค มันจะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้ออกมา ทีนี้เราก็ลองแทนค่าต่อนะครับ สอง d นักเรียนรู้ว่า ไซน์ สามสิบ มันคือหนึ่งส่วนสอง ไอ้ฝั่งขวานี่ก็เท่าเดิมเลยเพราะมันคูณด้วยหนึ่งอยู่ นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า สิ่งที่นักเรียนจะได้นักเรียนจะพบว่าเอ้าตัดกันหมด แสดงว่าระยะ D ก็คือค่านี้ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้าสองสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบเก้า หน่วยเป็นเมตร หรือจะตอบว่ามันคือ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้าสองสอง นาโนเมตรก็ได้ แล้วแต่จะเลือกตอบนะครับ อย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นหน่วยนาโนเมตรตั้งแต่เริ่มก็ได้เนาะ เนี่ย เพราะมันมีนาโนเมตร แต่ว่าโจทย์บางข้อนักเรียนต้องระมัดระวังเนาะ การใช้นาโนเมตร การใช้ไมโครเมตรนะครับ สมการส่วนใหญ่จำเป็นจะต้องแปลงหน่วยก่อนนะครับ แต่ข้อนี้บังเอิญว่ามันมันง่าย มันเลยไม่ต้องแปลงก็ได้เนาะ ดังนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าโอเค ถ้าสมมุติเราทราบว่าคลื่นที่เรายิงมาเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ ยิงมาด้วยมุมเอียงแค่ไหนนะครับ พอเวลามันมาตกกระทบกันแล้ว แล้วมันไปเกิดการเลี้ยวเบนเนี่ย เราจะสามารถหาได้ว่าอะตอมของผลึกตัวนี้มีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่ จบเลยนะครับ ไอเดียจะประมาณนี้ ดังนั้นสรุปรวบยอดอีกสักครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะจบสำหรับ อี พี นี้ไปนะครับ นักเรียนก็จะพบว่า โอเค แบร็กเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายลักษณะของผลึกนะ ว่าโครงสร้างของผลึกจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง แค่นั้นเองนะครับ เข้ามาเพื่อเหตุการณ์นี้ โดยการที่จะอธิบายได้ว่าโครงสร้างผลึกหน้าตาเป็นยังไง เราต้องทราบก่อนว่าระยะห่างระหว่างอะตอมในผลึก มันมีระยะห่างเท่ากับเท่าไหร่อยู่ ถ้าเราทราบได้ทุกอย่างก็ก็ง่าย เพราะเราก็แค่เอาทุกอย่างมาวาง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 ให้เป็นระเบียบ เราก็จะได้ลักษณะของโครงสร้างผลึกขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่าสมการนี้จะเป็นสมการที่สำคัญมากนะ ลองไปทบทวนแล้วก็ใช้งานมันให้เป็นนะครับ ตรงนี้ สอง d sin เซตา เท่ากับ m lambda โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ